สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัจุโกสุคนนะเว้ย วันนี้มาอยู่เพื่อน น้องวิวรี่
อุ้ยชุดงามแน่กระเป๋านะมีเงินว่ากระเป๋านะ
สบายดีลูก
บ่มี
สบายดีก่อนสบายดีงามๆก่อน ว่าจะดี อืมกอดประจอยอะ
เบิ่งหาป้าอุ้มได้อยู่บ่
จ้านะกระดูกหักนะ
ทำป้าจ้อยแล้วนี่
นี่ก็ ก็ฮอตประจอยพอ
สบายดีร้อน
เอ้ยน้อยสบายดี
เออสบายดีดอง
สบายดี
<laughs> ดองดอดองดอด
ดองดอง
ดองดอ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 ดองยวน
ดองประกอดป้าพาหัวดอง
ดองเป็นเป็นดองดีเป็นจังเนาะแช่ไว้กินไก่เป็นดองดีจ้ะ
ป้าอีละ เบิ่งฮะอ๋อกระโปรงฮะนะคือตะเกิกขึ้นทั้งเทิงผู้ลูก
งามแท้
สี่ทั้งหน้าสี่ทั้งหลังนี่
อ้าว
วิวโต๊ะงามแท้วิวนี่
ให้ไม่อ้วนก็ตัวหนึ่งก็ตัวอันนี้นะ
อ่าตะ
ให้ไม่อ้วนนี่ก็พอดัง
นอนคอยทางไม่อ้วนบ่
อืม
โต๊ะเป็นนางนอน
ในกระโปรงมัน
ให้ไม่อ้วนนะตัวหนึ่ง
คักนะเฮ้ยโต๊ะ
ตัวตัวอือตัว
ลูก
มันกว้างข้างนอก
ไม่อ้วนอยู่
เออนอนนอนแม่
เอ้าให้ไม่อ้วนอยู่เพิ่นว่าให้ตัวหนึง ให้ไม่อ้วน
หาเงินได้จ้ะหาเงินเอาไปจอยนี่บ่
บ่
อ่าเงินได้ให้บ่
ของไม่อ้วน
อ่าของไม่อ้วนนะ
ลูกให้แน่ลูกให้หาเงินแน่
อ่าเงินนั่งใช้ใช่ลูก
ไปใช้กันว่าได้ไปเอาเดี๋ยวไป
อ่าเงินอ่าเงินนั่งใช้ลูก หาเงินนั่งใช้ นั่งในผู้
นะนั่งนี่
บ่
บ่ ของไผของไผของบิวหั่นเนาะ
นิ้ว
อืม
เดี๋ยวเลย
ซึ่งมันน้ำกับหัวเสือนี่แพ็คหนึ่งเท่าไหร่
ใหญ่บริกลาง
กลางเนี่ย
กลางสี่สิบใหญ่ก็สี่สิบราคาเดียว
อืม
แพงเนาะครอบครัวข่อยเป็นจมมาแพงแพง
เอาเฮ็ดหยังนะ
นี่นะบริแพงทำนี่แต่เปิดห้านใหม่นี่แพงขึ้นแพงขึ้นแล้วนะเอ้าเซ็ตบ่ดิฮึบ
ฮาน บ่
ไปยังบ่ดิ
บ่ให้เรานั่งไปเฮ็ดนะบัดนี้
เออไป ไปค่ะ
อืม
แม่แม่
โอ้ยไปไปลูก ไปหาเนี่ยไปลูกไป
เอาเอา <laughs> เว้ยลุกบ่ได้บ่หรือเฮ็ดเล่นนี่นะ
เว้ย
ฮะ ลุกบ่ได้หรือบ่เลย
มาแรงมาแรงไปบุญเนาะแรงเนาะ เอาไปลูก
อ่าเลิกได้แล้วเลิก
ลองเพลงไปเพิ่ม
ไปนะแม่
ได้แล้ว ลองเพลงให้แม่ฟังแหน่ลองเพลงหยัง
เอาโทรศัพท์มาเจ้าพานะ
จะเพลงหยังนะเพลงหยัง
ไปนะแม่
เอาไปใช้นะ
ไปนะแม่วัน
เอาแม่ใบกับมานั่งนี่สิไปใช้
ไม่ได้ไป
แม่วันที่ไป
แม่ไวเอากระเป๋ามาโชมโชว์ประจอยคือกันซับนะ
อืม
คือกันเนาะแต่ของแม่ไวไง ใหญ่เนาะ
อืมกระโปรงหนนะ โอ้บอกแม่อ้วนนั่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นให้แม่อ้วนตัวหนึง
เนี่ย
ให้ไม่อ้วนตัวหนึ่งบ่ลูกนี่นะ
งามเลยเด้ชุดนี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออเฮ้อ อย่างน้ำ
โอ้ย ไปอยู่ใส่มาอยากน้ำอยากในบ่ได้กินน้ำกินใน
หน้าน้ำกูหน่อยหน้าน้ำกูหน่อยนี่บิว
นี่นะ
กระโดด
อะไร
เด้พ่อยนี่
บ่ลูก ไปอยู่ใส่มาอยากกินน้ำกินในนี่ฮ่าแกะเพิ่นว่า
โดย น้องวาสนาเฮ็ด
เออ
วาสนา
จะเห็นว่าติอ้าแล้ว
ไปลูกไปนอนไป
วาสนา
เฮ็ดมึงโยเฮ็ดมึงโยจะเฮ็ดมึงโยเฮ็ดเป็นบ่
ห่านเบิ่งเบิ่งฮะลูกเฮ็ดด้วยฮะ
น้องวาสนาเฮ็ด
อ่าน
คือกันเลย
คือกันเลยกับวาสนา
ลมผ่าก็คือกันเลยลมผ่า
อันนี้เล่นชนผ้าอันนี้
ดมผู้น้องนะ
มีโปรเคลียร์
อืม
ตื่นมาก็ดมเสียนฮะ
ไปเคลียร์มา
อืม
อันชนนั่นน่ะเป็นกระดาษนะกะล่อสิได้
อืม
ล่อขาคัดห่างล่อ
เอ้ยนอนขาค่อยห่างแล้ววาสนา
มาจะได้
เฮ็ดได้ไรวาสนาเฮ็ดได้
เออ
วาสนาเฮ็ดได้แล้ว
นอนขาไปห่างหรอก
แม่อ้วนน่ะเห็นนกงวงมักใหญ่มันก็เป็นจังซี่ว่ะ
แล้วโทรศัพท์ไม่มา
มันก็เป็นจังซี่อันนี้ว่ะ
มาจะมาเฮ็ด
ไหนสิสินอนให้เบิ่งเวทให้เบิ่งนะอ่า
โอ้วาสนาเฮ็ดจังซะ เออวาสนาเฮ็ดหั่นนะ
แม่มุ้ยอ่ะ
ชนะเลย
วาสนาเฮ็ด
บางเมียเมียหมดมึงไปหาซื้อแป้งกับบวยอ๋อ แป้งยังใส่หมดอ่ะ
แป้งหมา
เป็นมา
แป้งมา
เขาอยากไปนั่งแม่
เศร้าอีดอกบ่
เช้า
เออข่อยสิซื้อมาใส่
เช้าอันมันก็ขึ้นคือกันกับมันสินนะ
เฮิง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 มันมันพายไปอยู่ไปจอยเฮิงเฮิง แต่ว่ามันสิค่ะถ้าอย่างเขาเห็นควายมันหะนะ
อืม
จะให้กล้วยใส่กล้วยมันติ
เออ
เสียเสียแล้วก็ใส่ขวยเนาะ
บายบาย
อ้าวไวแท้อันนี้ อ้างโทรศัพท์รถบ่ได้ว่าอัน
เบิ่งเด้อเบิ่งหน่อยหนึ่งเด้อนอนเด้อ
บ่ได้ถามจักได้ว่าสิไปใส่
เอาเด้อเด้อ
อ่า
เด้อมาหาไปบุญเด้อ
ลูกเจ้าคือหูแท้บ่ได้ถามจักได้ว่าสิไปใส่บายบายวะ
บายบายไปบายบายฮะกะ
อ้า ยไปแล้วไปแล้วที่นอนนี่ ลูกคอยให้ถอยตัวนึงได้นี่นะ ให้แม่อ้วนอยุตัวนึงว่ะ ชงเอบ่ อืม
ส่งบอยเฮ้ยส่งบอย
เอาใจส่งชงเอพุ่นน่ะ อืม ชงเอแล้วหาสายเปย์
โอ้รถใหม่ก็เฮ้ยนะ
เอออย่าขี่ว่ารถใหม่นะ
ไม่แต่เฮิงเนาะ
เพิ่นเฮ็ดถามเพิ่นจะขี่รถใหม่ได้เลย
โอ้มันเข่าก็ปล่อยได้ค่ะ
อ่า
อ่ามัน
ไปใช่สะไปไหมไปไหมคะ
มันต้องมันต้องเฮาพี่มันนักอะไปไปไม่อ้วน
อ่า ไปไปใช่
ไปมันนักคึกๆเฮา
เออโอ้ข่อยสิพานข่อยสิพาแม่ปุ้งเหาะแล้วมันนี่ จะไปรถข่อยไปมันร่างกายพุดรถ เห็นว่ารถข่อยน้อยก็ได้
บ่ได้ว่าจังน้อย สิได้เสียเพิ่น
ตอนนี้ก็มาหอดตลาดแล้วเนาะ แม่คือจอดรถอยู่ไกลแท้ชุบเพื่อนนะมึงเนี่ย <laughs> เก่าอยู่แจนั่นฟู เออเห็นเห็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม ไปฟูย่างฟู พากันไปข้างอยู่ใช่นะ
ไปเฮียงูแบบหมูไปจอยเติมน้ำมัน
เอ้าหมวกเฮียอยู่ใช่
ก็เลยพากันจอดเก็บ
หมวกอะไรเฮียนะ
นี่แล้ว
โอ้
แล้วก็เติมน้ำมันพ่อ
เติมน้ำมันอันปั๊มได้บ่
ทำงานจะเติม
ข่อย
ได้
บ่ ข่อย ยังไม่ได้เติมข่อยนะ
ลองเกี่ยวกันไป
ชุโต ชุโต พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ทั้งพุ่นน่ะ ช่องเอหาหาเลาะช่องเอช่องเออโอ้ เมื่อยน้ำพวกช่องเอเลย
จุง
ไปไปไป
เอได้เฮ้ยเนื้อช่องเอเฮ้ย
ช่องเก
เนี่ยอันนี้กับป้าจอยช่องเอให้นี่นะ
เอาน้ำแม่ชุโตนะชุโตยังบ่พ่อบ่ เอตามหลังเพิ่นนี่แหละ
คือกันนะว่าในถามด้วยค่ะ ถามด้วย
จะได้นี่นะ
ยุ่มได้ตัวนี้ ขายุ่ม
ช่องเอมาเฮ้ย
เมื่อยน้ำพวกช่องเอเด้ โอ้ยป้าจอยแล้วหาเสือให้ลูกแล้วพุ่นดอกแล้วสีเหลืองนะป้าจอย จอยนี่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  เหลืองห้อยนี่
เหลืองกับสีบัวสองสี
อืม คือสิเย็นใจใจแท้
ตัวเท่าไหร่
เบิ่งขามัน เออขาอ่อนอยู่
หกห้า
หกสิบห้าพัน
หกสิบได้ก็ขายแล้วว่ะ
โอ้ยเราก็อยู่ประมาณนั่นแหละ เราก็ว่าไปเช่นแหละนี่นะอันผ่าไปที่นะใช่ค่ะใช่อ่อน
สีอยู่สียังอุ้ยตื้มนะคนเนาะ
อืม อย่าไปเอาชีละเละให้ร้านคอยไล่ โอ้สีเขียวอันนี้ พ่อแม่พี่น้องเออ มา ตัดภาพมาก็เจอกันอยู่ตลาดไรบัด
เที่ยงกลับไปเฮ้อคนนะ
ยังเฮ้ยนี่นี่กิ้งบ่ <laughs> ใบ เอาบ่ได้กิ้งนี่
เดี๋ยวมันมีอะไร
เออจะรู้จะรอดจะหักแท้ ส่งส่งผู้หญิงหรือส่งชายอ่ะส่งผู้หญิงเนาะ
อยากได้ว่าลูกข่อยนี่ มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ได้ อันนี้เบอร์ยังค่ะ
สอง
เออได้อยู่ ลวงพุ่นแหละ
เป็นกระโปรงมันเป็นโซ่
ส่งเป็นส่ง
เธอใส่สีนี่ขึ้นไหม
อืม สุดเท่าไรนะ
ที่พันราคาเดียว
ราคาเดียว ชุดแบบนี้นะบ่ซื้อให้มันก็ได้
มันไป
อืม เวลาอันบ่มักชุดเยง
ใช่ บางช่วงเอน้ำมูก่อนเพื่อน
อืม
ได้ยังไงนะ ได้เสือมาค่ะ
ได้เสือมาให้ลูกเลย
เริ่มบืนว่า
ใช่
ไม่เชื่อว่าบ่บืนเนาะเฮาว่าไทยตึกไหนเลยค่ะ
ส่งเสือส่งบืน
นมบืน
นุ่มบืน
เสือแลน
อันนี้ฮะ เออ
เสือข้อบืนตัวนี้นะ
ข้อบืนว่าตัวนั้น
แบบไหน ใจมันแบบมันจะขึ้นก็
จักเด้งเงินใช่ว่าคักเด้
อ่าแล้วใส่ ฮะตัวเสือเขาข้อบืนดิ อันนี้เพราะว่าเสือนุ่มบืนว่ะ ตายละ
แค่ว่า
มันสิบืนไปใช้กระดกกระเดียแท้ อ่อนบ่ อืม
เขามาซื้อนะซื้อไปใส่กับสิทธิ์เขาไปผูกเขียนอะไรก็มาซื้อใส่กับ
อืม โตเท่าไหร่
ตัวนี้แสนสี่สิบ
มีสาม
อืม
ขายตามหันแคมทางแสนห้าแสนห้าสิบ
เออ อันนี้สีออก จักสิว่าสีหยัง อันนี้นะ
สีปูนบ่
สีครีมรองพื้น
ขาวคือกันแต่ว่าออกคนละคอแล้วก็ทรงแพรทางหลุมมันเลยตัวนี้มันจะเพียงเลยตัวนี้ ลาง
อ๋อย้อนทั้ง
เอิญเอิญคอนเจกต์
หลัง อืม แบบใส่อัน อันนี้ได้สบายช่วงค่ะ รูปรถติ ก็มีมีสามสีคนนี้ก็งามอยู่ อันนี้เสือข้อบืน ข้อบืน
เออประเทศ
แบบวัยรุ่นใส่ลิ
ประเทศมาตัวนี้ตัวนี้มันคักได้เลย
ซองกระดุม
อืม
งาม
นี่ ตัวนี้เห็นสละมาแล้ว
อืม
แต่หัวนมให้ใหญ่ที่พี่จ๊ะ
เห็ดชอบกระดุมติ
จะได้งามเลย
ชิงชิง
สีนี่ ถ้า พักยังสี
โชว์กี่โพน
ขาว
เป็นที่กี่คนได้แล้วนี่
งามใส่กระสงแอสตัน
โชว์ขี้โพนเชื่ออันนั้นเชื่อโชว์ขี้โพน
หนึ่งก็ว่าเสือนุ่มมูนดิ
อ่า อ่า
หนึ่งอะเสือ
อันนี้อันนี้อย่างนะอย่างนะเพิ่นว่าข้อบืน อันนี้เสือนุ่มบืนอันนี้
อันนี้ก็เสือปกขี้พ่นนี่
อันนี้อันนี้ อันนี้อะ
โชว์ขี้พ่น
โชว์ขี้โพน
อันนี้รุ่นอย่างนี้รุ่นปกขี้พ่นเนี่ย
อันนี้อย่างนี่
ปกขี้พ่นนี่
ปกบัดอันนี้
ปกขี้พ่น
โคตรติขี้โพนขี้เพนโอ
อันนี้ผัด้ โชว์ผันผู้มีแอลโชว์แอลได้นึงอันนี้
อ่าเสือโชว์แอลตัวนี้ใครแน่เนาะ ใครอยู่ ใครอยู่เสือโชว์แอลอันนี้ดิ
นี่ดิเฮ้ย นี่โชว์ขาอันนี้เฮ้ย
เจ้าจะได้
อันนี้ได้โชว์ขี้โพนพวกนี้
โชว์โคตรนะ
โชว์ขี้โพนอันนี้โชว์แอลพวกน่ะใครอยู่อ่ะ
อันนี้นั่นโชว์ขานี่เฮ้ย
เออ
โชว์ขา
โชว์ขาเลยเฮ้ย
นี่โชว์แข้ง
มีมิดซิดเฮ้ย
อันนี้เลยค่ะ โชว์แขน
โชว์ โชว์ขาแข้งให้โชว์หัวเข่าอ่ะ
เออแต่ละอันโชว์บ่คือกันนะเฮ้ย ตัวเอาสีหยังสีขาวบ่ อืม
มีคนมีคนย้อนมีคนมาย้อน
หาเสือโชว์ยังเฮ้ยนะ
อืม
ต้องไปเบิ่งแล้วก็นุ่มบืดอนนาข้อบืดนี่ก็คักจะได้ลายมันเนาะ
อ่ายังติดใจเสือข้อบืนอยู่
หัวใจไม่ได้นะ
อืม
แต่แหง
เสือข้อเบิร์น
มันเจออะไรนะ
สองแสนหกสิบชุดโตบ่ไปเบิ่งบ่อันชงเสือลายๆเลยเลยขาลายมอนแมว
เบิ่งก็ได้แต่เบิ่งนี่ได้เอ้ย
เบิ่งแล้วบ่ลายๆขาลายมอนแมว เบิ่งบ่แล้ว
เบิ่งแล้วได้แต่เบิ่งชื่อ
สมองก็ได้เลย
ว่า
มีเงินชื่อเฮ้ย
อืมก็เบิ่งกว่าเบิ่งก็ไปสิให้เฮา ให้กะเฮากะ ให้เฮากะไป
ให้ให้ชื่อได้เอาเงินชื่อเนาะ
ให้ เออ ให้ซะก็เฮากะเบิ่ง เฮาบ่มักเฮาก็บ่เอา
มักตัวนี้แต่ว่ามันมีตัวเดียว
ใช่
เสือปิดพุงกันนะ เพิ่นมักเสือปิดพุงนะ
นั่งรถเด้อ
ยังไปจอย เลือกเบิ่งโลดเพิ่นบอก ปีได้เสือกามปะจอย ปะจอยแล้วมักได้ เสืออีพิงแล้วว่านี่
เออ
หั่นน่ะว่าเอาบ่เสืออัน
ยังบ่โดนด้วย
นะแหงเตี้ยนงนี่
เฮ้ย
นั่นเด้ค่ะเจ๊จอย หั่นน่ะไผบ่มีนมก็เสือมีฟองเพิ่นก็ให้อยู่ อือ
มามามา
เสือมีนม อ้าฮะชุดหลานข่อยได้ ชุดนางวาสนาได้ เนี่ยป้าจอย <laughs> อ่ะนางกวักเราบดีปะนะ
มันนี่สีนี่เนาะ มันออกสีเหลือง
เออสีเหลืองอันนี้ละ
นั่นได้แบบนั้นงามเลยสีทะเล
อ๋อแขนฉันได้นะมีแขนฉันป้าจอย นะ
ฉันก็ส่งเลย
นะ
พักไว้ ได้แล้ว
คักเยอะนั่นก็ผาอ่อนอยู่
สีม่วงนี่
ใครมีลูกก็ซื้อให้ลูก
นี่ไม่ต้องเอาดิ
อืมแม่แม่มันอดก่อน
แต่แห้งแค่ตัวไอเอว
ชุดเป็ดหน่อยนะปะป้าจอย ชุดเป็ดหน่อย <laughs> เออเออผ่ามันอ่อนใช่คักคักได้
มันต้อง
เฮ้ย อ้าสุดเยี่ยมปะจอย
ไปงานแต่งนี่ป้าจอย
ปะจอยสุดเยี่ยมโอ้ยวาสนาไปมากเลย มันคันคาย
มันมีซับ
สุดเยี่ยมเด็กน้อยนะไป นี่ ก็ได้
อืม
งัว <laughs> สุดงัวสุดงัว สุดงัว
ป้าจอย นี่นะเข้ากับเจ้านี่นะ
โอ้ย
งามหนุ่งไปดองไปถึง
คืนเท่าได้
นี่บ่สามแสนแปด
อืม
เข้ากับเจ้าได้ผืนนะป้าจอย ตัวนี้สองแสนแปด นี่ค่ะ คือกันตัวละสามแสนแปด ตัวนี้งาม
บ่ทันแต่เธอดองบ่อื่นพัด เออ
เอาวิ่งไปตัดตอนนี้เร่งเนาะรวดเนาะ
โอ้ จะสู้จะไปได้แต่ดองนะติ เอาบ่ผักบัวละพาพุ่นน่ะ
แกงเขียวหวานบ่
ผักบัวละพากับผัดมีก็มีมี
ดูงามเนี่ย
งามจ้ะ <laughs> เทวดา เอาเอาเทวดาให้ชื่อช่วย เอาเทวดาเออ เอาละใจค่ะพักเราเทวดาเอ้ยชื่อซอยได้เราอะ เทวดาชื่อซอยเลยเด้ หมากชมพู่ หอนเลย
ได้ได้ละเอาเช้าเลยบอก เช้าเลยเนาะ ฮะ เอาบ่มาชมพู่เอาบ่หรือบ่เอา มาอันนี้กินบ่เอาบ่ อันชมพู่นี่ มันมันเออมันฮ้อน คนมาละลูกคนมาละ เขาว่าสบอระยากันกิน เออเดี๋ยวมาล่างก่อนมาล่างก่อนเลยลูกเออสะที่แน่นี่ดิ สะที่แน่ผ่า มาล่างสะอาด
เออมีว่า
หื เอามันก็มีอึ่ง
ตกเลย
อึ่งยางไง
อึ่งยางมวยหนึ่งเผา
มันหักไข่เลยหน่อย
อึ่งเผาคือนี่อึ่งเผา
เฮ้ยดิจะแค่คนเดียวเขา
อึ่งเผาสอง
อึ่งเผาอ่ะ
อ๋อเขาไป
อึ่งมาแล้วโอ้
แสนหก
โลแสนหก
เอาหินนี้
คลิปนี้ดิ <laughs> ว่า เขาว่าได้ว่าเขาสิกินจังได้คลิปนี้เหรอ บอบอ
มาหาพัน
อียังนะ
เทวดามาซื้อว่าอะไร
เอาพริกแล้วนะคะเลย
โอ้ยช่างสีแกงหรือไม่อ่ะอืมมาซอยเลย
เพชรทำดิ
เด็ดเด็ดเลยได้บอก
กินหน่อยหนึ่งก็สิสามารถคักแค่นะ ของเปรี้ยว น่ะมะเขือคน เอาละมี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่งเมาก็มาบาดนี่
มาเบิดเลยเฮ้ย
บ่ได้มาแต่อึ่งเฮ้ยแม่งเมาก็มาไป ฮะ
แต่ก็เอามาตลาดไปให้ค่อยเห็นใบตอง
ไปสิไปทางใดไปทางนี้หรือไปทางนี้บาดนี่ ฮะ
ฮะ มกยังนะ
มกหน่อไม้มกเป็ด เคยได้ยิน
ผ่านยังกินยัง ผ่านบ่ได้
มายามใดมันซื้อยามนั่นเลย
มันประมาณเป็นบ่เห็นนะ
บ่เห็นแล้วเนาะ เอามาสิหิวซอยนี่ลืมเด้
ต้องบอกรถก่อนทีเนาะ
เอา ลืมลืมลืม
มันมีตัวนี้ อันตราย
จังพ่อจังว่าคือเบาๆ บ่ได้หิวของนี่เอง เอา
ไม่ใช่เจ้า
อิหยังเฮ้ยนะ เอ้าแม่นมาตลาดได้สิไปไสนี่ ขายยัง อ๋อ ซื้อเครื่อง สันเหรอ น้ำยัง
ชาเขียวบ่ ชานมบ่ถามฉันบ่ แป๊บซี่
ฉันบ่เอาหรอก
เอาน้ำยัง
ฉันกินน้ำข้น
ไม่มีที่ปากไหม
พอแล้วฉัน
ไอ้วะเออมาวะ
เด้ มันก็บ่ล่มล่มพุ่นน่ะ แซ่บอยู่แล้วค่ะ
ผมพูดผมพูด
ลำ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 อยู่
ไม่ลำลำเพราะชื่ออย่างว่ามาเห็นเป็นอื่น กาแฟบ่
จักสิอยากไปทาง แต่ว่าตลาดยังลงบ่เบิดบ่จักคือแบบ
ผู้หลงอ่ะ
อืม
อยากจะไปชื่อข้าวต้ม
เออ
น้ำคายเริ่มแบบว่าชดน้ำข้าวต้มนะบ่
โอ้เริ่มแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาแล
เฮ้ยผม้มีเฮ้ย
ววัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
ป้าผัวรถใหญ่ฮะผมมี
ใช้
คุณน่ะ แม่เบิ่งไปอ้วนไปอ้วนไปเบิ่งไป
จะเอาเป็น
ไปจะเป็นผู้ครับ
เจ้าจะเอาเป็นหน่วยได้บ่
ไปเบิ่งไป
ไปหมักขนุนก่อน ไปดูผีขนุนก่อนนะ
คืออาหารนี่ ซื้อจะสั่งไหน
ผีขนุน
เขาจะว่าสั่งของหอมจะเป็นนกเอาหายเนาะ
เขาส่งไว้อยู่แล้ว มา เดี๋ยวพาสาวใบเฟิร์นมาซื้อผีขนุนก่อน <laughs> เจ้าผีน้อยผีใหญ่
ซื้อแมงขนุนบ่
ผีขนุนไง
ชื่อแมงขนุน
อ่าโบเมนแมงได้ผี แมงอะมันน้อยไป มาซื้อขนุน
เออ
ขายเป็นโลเพิ่นว่าเฮ้ย
โลเจ็ดพันหมากนึงมันสิบ่ฮอดสองแสนบ่เฮ้ย
โอ้นะ สี่ห้าสิบพันนี่
สี่ห้าสิบฟันแล้ววะ
บักมี่ที่เฮามันตั้งแนวนี้ อันดี
โอ
อันนั้นแพ็คสิบ้พันเขาขาย เออถ้าเมื่อวานเนี่ยเอาไปกินเลย
ของแท้ของแท้แท้ว้านี่นะ อันนี้แหละของแท้ดิ
เพิ่นให้ชิมมื้อนี้
ฮะ
เพิ่นให้ชิมแล้วเพิ่นให้ชิมรสนี่
อันนี้ของแท้นะแต่ว่าอัน
ปาดต้นมันแล้วนี่เด้อ
อันบวานเอาไปกินเลยพาเบิ่งหมากนี่เฮ้ย
นี้รถดีกว่า บ่
มันชุกแล้วบ่นี่นะ
ของปลอมมันนี่เดี๋ยวเจ้าอย่าไปจับ <laughs> นี่ของแท้อยู่นี่
เออคันเอาหน่วยนี้ซะนะข่อยขึ้นมาเจ้าสิฟาดเดี๋ยวนี้ซะเนาะ
อ่าน่าเสียไปขายเลย
เบิ่งจักโลหั่น
เบิ่งดูค่ะ
เออเบิ่งดู
โอ้เป็นชิปพุ่นน่ะ
สิบเอ็ดโล สิบเอ็ดวะ
โล
เออ
โลเจ็ดพันดิ
มันชุกแล้วบ่นี่
หมกมี่อย่างหมกมี่เอ็น
มันชุกแล้วบ่
เป็นห้องหมกมี่
ซุปนี้เด้ น้ำมันนี่แมนเบ่เลยนี่ซุปนี่
อ๋อ
เอางามๆมีห่อในหน่วยหนึ่ง
งามๆบ่โอ้คนกับคนงามเนาะ
เบิ่งเบิ่งว่า
เจ้ามักงามบ่เจ้ามักมืออื่นบ่อันนี้มืออื่นนะจังกิน
เออได้ได้
เออ
เอามื้อนี้เราเป็นยังไงนะ
อ่ะมานี่ได้บ่
ขันเจ้าจะมักมือนี้แหละอันนี้อันนี้
เออ เป็นยังต้องกินมื้ออื่น
นี่ ขันกินมือนี้
มันเบี้ยวนะไม่อ้วน
เออ ฮะ
มันเบี้ยว
ก็มากินมื้อนี้แหละเพิ่นเอาห้
โอ
เออ
น่วยใหม่ให้
ยมันซุปมันหอมแต่ตำดังอยู่
เออ
ไม่นี่ได้น้ำแพ็คกันเลยกินไปก้อนน้ำแพ็คไง
เออ
โอ
เดียว้นะมันก็งามอยู่
อันนี้มันตำดังเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้นี่นะเมื่อแล้วปาดกินรส
โอ้ จังพ่อจังว่า <laughs> จากโลน่ะนะ ตอนนี้นะ ฮะ
เจ็ดโล เก้าโล
เก้าโลเท่าไหร่
ตื่นได้
เอาหกสิบพันก็พอ
เอ้ามันจะกินบักคาม
หกสิบ
เออเพราะว่าเอาไปให้เพราะว่า
มาแห่นในมือข่อยอยู่เนาะ
วันหน้าเจ้าก็จังมาหยามอีก
โอ้มาคู่มือบ่
บ่บ่ได้มา
อ้าววันไหนสิมายามไผวัน
เอาบางเทื่อเขาบ่ามือมาเจ้าก็มาเห็นนี้
เจ๊ บ่
ก็เจ้าคือบอกแก่ไปตามใครตามหมู่บ้าน
อยู่บ้านใด บ่อยู่บ้านใด
อยู่แก้งแฮดอยู่ข้างในสาย
อ๋อแกงเฮ็ดนี่
เจ้าอยู่ไส
อยู่บ้านโคก <laughs>
นี่เลยค่ะ
ไง
โอ้ยทุกครั้งนะไม่ว่าเราไม่เห็นไม่กินพักพูดตัว
น้ำมานี่ข้าได้มา
อะไร
อันนี้ก็ซุกอันนี้ก็ซุก
หน่อย
เออ
นี่อันนี้ก็ซุก
อ่ามานี่
เออเอาคือค่อยว่าหั่น
มานี่เนาะ
แล้วแต่แล้วเนาะ
เด้ผู้หับเด้อ
เออ
ผู้หับได้นั่นน่ะ
กูหับเก่าเมื่อได้แล้ว
เอา
เอาแล้วจะว่าล่ะ
หับเอาเมื่อเงินข่อยคนไหน
เดี๋ยวเจ้าต้องแวะ
อันนั้นอันนั้นจักโลตัวนะ
ไหนยังบ่ทันได้สั่ง
เบอร์สั่ง
ตัวนี้ละแม่นมืออื่น
บ่
นะฮะ
อันอันนี้ให้ชิมบ่วะนี่เพิ่นน่ะ
คือบอกมีแถมพ้นน้ำมาจักนี่
เอา
บ่
สั่งว่าแท้
อันอันอันนี้อันนี้ให้ชิมบ่แล้วบ่นะ
แปดโลตัวนี้ค่ะ
จังโลหั่น ได้แปด
เอามาอันนี้มันเห็นมาแน่นี่
เออไล่เราแปดก็ได้
เว้าแหนว่าไปตาย
เห็นเนี่ยบ่ได้บอกว่าเรื่องพาบ่ได้เห็น
ว่าไปตายแขวรุดแท้ แหนว่ะ
เนี่ยทางเห็นเห็นตัวนี้ชัก ตัวนี้แล้วเป็นยังไง ได้มา
บ่ได้เอาคนบ่เอาคนซ้ำคนบ่
อ่า เว้าหยังก็จะไปเละ
อ้า
อันนี้มันมันถึกแดดแล้วเป็นอันนี้เบิด
เออ
เสริมให้เบิ่งก็ได้นี่น่ะมันบ่มี
อ่า
เสริมน้อยเดียวก็แม่นเหลืองอุ้ยหุ้ย
เออนี่เอามานี่มานี่ก็ได้
ใจแล้วหาอยู่
เบิ่งดูค่ะ อาจจะเอาแต่แบบว่ามันกินได้กะ
ตัวนี้ฮะมันพอดีกินรส
มาแก้กินแล้วบ่
หกโล
โล สี่สิบพัน
เอาเรากับสิบพัน
อ่าผู้ดีเป็นแสน
เอาไปบ่
หกร้อยหกร้อยสิบพัน
บ่ได้นาววะนี่
บ่ปาดให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้
เอ้า
อ่าอ่าอ่า ไปไป
เอาใส่ถุงให้เพิ่น
หมกมี่เฮ้ย
หน่วยเท่าไรเฮ้ย
เป็นโลย
เป็นโลเลย
โลเลยไปเจอโลเจ็ดพัน
นี่นาของแท้เพิ่นว่าในกระซ้ำ
เออเฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้ขากบแจ๊กนี่เบิ่งฮะ
เอา มันคือหลายใจแท
เอาเมื่อ้บ่
เนาะอืม
ไปแกมาส่งข่อยเลย
อยู่ใส่ละ
มา
เออ
นี่ประมาณสิบโลเลย
บ่ตัวนี้ซ้ำคนจัก
โอ้
ไปมันเลย
ชาด
ตกใจเบิด
บังแน่
เห็นมากาพ่อ
เออมันเห็นมาคาม ข่อยก็ยังว่าไผดึงอ้าวเฮ้ยบังแน่ บ่แม่นขนมมันนี่ก็บ่แม่นงัวนี่บ่แก่นี่ เนาะมึงได้ขนมในรถนี่เลย
อืม
ตาย งัวไม่ได้กินสบายเซย
โลเท่าไหร่
โลเจ็ดครับ
เจ็ดพันบ่
ป้างัวแห่นมะขามในมือข่อย
โอ้ยห้าโลห้าพันถึงนะ
อะไรไป เสียหนึ่ง ตกหน่วยนะผมหาสิบดิ
อ่าขอบใจ
ว้าหมานี่คักแค่ประจ่อย หมาได้
นี่เอาบ่หมักใหญ่นี่
ไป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 เบิ่งรถแน่
เราอีกเลยสิลุดให้หมักใหญ่นี่
อ่าน
บอกแล้วหมักใหญ่เด้
ไอ้เอามือพระบาทนี่แหละ
เป็นจังซี่ได้อันพวกนี้นะ
เป็นยังไงนั่นนี่เจ้าดิ
แว้นเวลามือ
อ๋ออย่าแกมาส่งกันเลยนี่สิมาวันนี้
เมื่อใดขี่รถจักรน่ะมีแต่แบบซี่ได้
ไปไปสิแก้ไปส่ง
นั่นแล้วว่า
เออมั่งก่อนเลย
อันถ้าเมื่อใด
รถไฟกระยานะบ่ไกลลักสามสิบห้าแล้วพอ
ว่าว่าบ่ไกล
ขายคนนี้
ใกล้นี่บ้านพี่นี่ข้าวมันชีบนเรื่องไปนี่
ถ้าเมื่อใดขี่รถจักรน่ะสิประมาณนี้
ว่ามือใดรถใหญ่นังไงเงี้ยจักคนยาวยังกระเบา
ถ้ามือ บ่ในมือกับบ่มีติด
ข้าวเลยอย่างของเมื่อ
อืม ไปโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
เพื่อนเอง เมื่อผักที่เลี้ยงกันกันได้ข้าวต้ม
ฝากพี่เลี้ยง <laughs> ฝากพี่เลี้ยงน้องวาสนาได้ข้าวต้ม
แล้วก็แหนม
อืมบอกแล้วกันเนาะบริงานผ่านไปทั้งนั้นเลยใช่เฮ้ยเนี่ย ก็ไปทั้งนั้นแล้ว ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้อนกันจะจบคลิปไปแล้วเนาะมัน โอ้ยเฮงบ่นะ ไก่ลายไก่ลาย แม่นบ่ ไก่ตอกเหรอวะ
ไก่งวง
ไก่ง่วงบ่ โอ้อันนี้บ่เราต้มไก่ง่วงนะเฮ้ย ผู้ใดรถเขาอยู่ผู้ รถเขาได้อยู่นี่ เออ ว่าคนละหมากว่านะ อ๋อคือบอกเอาเนื้อใหญ่ให้เขา คนรับพอได้หน่อยน้อย
ได้อันนี้เออดีที่กันแต่ไปไกลมึงเล่นไปเลย
โอ้ยไก่รถจะสิไก่หัดใส่ น่ากินรถ ฮะ เออมาช่องรถมาช่องรถมาช่องรถ ตามสบาย ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยสิประมาณนี้รถเขาก็ได้ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก่าเนาะ มักมี่เอามาใส่ตะกร้าก็ได้นะ ได้อยู่ จัดแจงจัดแจง รถคันใหญ่ลาย
แล้วบ่ออกรถใหญ่ซะ
โอ้ยเจ้าก็ได้ บ่มีหม่องเข่าไปเฮือนข่อยนะเจ้าเว้น <laughs> บริเวณว่าบ่มีเงินนะบ่มีหม่องเข่าไปนะ ไปไปเนาะพ่อแม่พี่น้องไปละคลิปนี้ก็สบายดีเด้อบัดสุขุสุขคนมา เลาะตลาดแรงจะไปสั่งเต็มรถผู้
ไปด
โดีย